โอเคกราบสวัสดีครับผมเคสทีวีในเกม Minecraft Pocket Edition ครับผม วันนี้อยู่กับผม ภู KTS TVTS Z ครับผม กูพูดกี่รอบมัน วันนี้จะมารีวิว แบบ มัวแต่เล่นลืม วันนี้จะรีวิว วันนี้ผมจะมารีวิว แอดออน Godzilla vs Kong ครับผม ใครไปดูในโลกแล้วก็ รู้สึกไงบ้างครับผมเพราะว่าสำหรับตัวส่วนตัวนะผมว่าสนุกดีค่อนข้าง เนี่ยคือ หนัง monster ครับผม ถึงผมจะไม่เคยดูพวกยุคโชวะ มิเลเนียมอะไรก็ แต่ว่าภาคของ Legendary เนี่ย สุดๆ ผมบอกเลย โอเค ก็ วันนี้เราจะมารีวิว แอดออน Godzilla vs Kong ครับผม แล้วก็อย่าไปรอช้าครับผมไปกันดีกว่า
Should take it slow.
โอเคครับผม แล้วก็เปิดหน้าเมนูแล้วก็เปิดที่ไข่ครับผมไข่เปิดแท็บเพื่อดูไข่ไม่ใช่แล้ว ตัวแรกก็คือครับผมคองเดี๋ยวก่อนปึ๊บ ไอ้สัส ก็จะเรียกลำบากเหลือเกิน โอเคผม เรามาดูตัวแรกกันครับผม เพียตัวนี้ ตัวแรกก็คือคอง 2021 ครับผม โอ้โห นี่ <laughs> ไปเล่นมาเมื่อกี้ มาครับผม นี่ โอ้โห โคตรเท่ มึงมาโคตรเท่เลยเพื่อน โอ้โห โอเคครับผม คองตัวนี้ก็ไม่เป็นไรป้าครับผม ก็คือตัวใหญ่ประมาณกี่เมตรวะมึงตัวใหญ่กี่เมตรวะ ซึ่งคองตัวนี้ก็คือมันจากเหตุการณ์คองไอแลนด์5 ปีป่าวะ ก็คือเขาได้มีเป็นหนุ่มล่ำขึ้น แถมมีขนข้างๆ มีหนวดเขา แล้วตัวสีมันแปลกนะ ก็ ดี เอ้ย ก็ตัวเขาใหญ่ดีครับผม แถมฉลาดมากขึ้นครับผม ตัวต่อมาคือ มึงนั่งก็ไม่บอกกู โอเคครับผม ตัวต่อมาก็คือ อ่านกัน Skullcrawler ครับผม ก็คือตัวปลาไหลจิ้งจก นั่นแหละครับผม ผมไม่รู้คือตัวเหี้ยอะไรครับผม ขอโทษครับ เดี๋ยวผม สเกล โอ้โห มึงมาเป็นควัน มึงต้องมาเป็นควัน กู โอ้โห อุ้ยเหี้ย เอาละผม ตอนนี้คองโดนเข้าให้แล้วครับ Skullcrawler ก็ตัวใหญ่ของผมไงตัว น่าเป็นตัวแม่ของผม นี่คือตัวแม่ของคอง เอ้ย ทุก Skullcrawler ครับผม เสียงดังละ โอเคครับผมก็ ตัวนี้จะเกิดเห็นในภาคสกอลของ Skull Island แล้วก็ Godzilla vs Kong ครับผมแต่ ภาค Godzilla vs Kong ก็คือ จะเป็นตัวลูกครับผม โอ้โห นะครับผมแอนิเมชันก็ทำดี ถ้าคองไม่มีใบหยิบใบต้นไม้ให้ได้นะผมว่าสุดยอดอะอ้าว เลิกตีกันอ๋อ แล้วที่เด็ดของคองก็คือสามารถรีเลือดได้ครับผม ถ้าเลือดใกล้จะตายหาแล้วก็สามารถรีเลือดได้ครับผม รีบตายสักทีลูก ฮะ มาแล้วจะตาย ครับผมแตกไปแล้วครับผมโอ้โหเป็นไง ตัวค่อนข้างใหญ่ถ้ากูลงไปเทียบมึง โอ้โหแม่งใหญ่กว่าไททันอีก โอเคครับผมก็ผ่านกันแล้วครับผมไป2ตัวต่อไปกูจะ ข้ามก่อน โอเคผมขอพิมพ์สูตรแป๊บหนึ่ง โอเคตายไซวิน ต่อไปก็คืออัลมาเลต ก็อดซิลล่าคือก็อดซิลล่าร่าง ที่มีแมงคองั้น ก็อดซิลล่าที่มี เกาะหลังข้างหลังผมซึ่งผมร่างนี้ผมไม่เห็นนะ ไม่เห็นในหนังครับผมเนื่องจาก มันคลอดทำไมนะ โอเคก็โหแต่ก็เท่ครับผมถ้ามีนี่ก็เท่ครับผม จะเก็บไว้สู้กับเมกาก็อดซิลล่า <laughs> ตัวนี้ผมไม่รู้ทำอะไรได้บ้างมา ตัวค่อนข้างใหญ่ครับผมซึ่ง นี่ก็คือคอมมานเสืออ่านไม่ออก จะเป็นค้างคาวครับผมค้างคาวมีปีก ซึ่ง ตัวค่อนข้างใหญ่ อ๋อ ก็ประมาณผมว่าใหญ่ประมาณโรแดนนะมั้งผม โรแดนหรือดารอนนะครับผม ซึ่งก็ skill ผมมีอะไรบ้างครับผมแต่ว่าตัวค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ซิลล่าร่างนี้ผมไปทำไม่ได้ครับผม จะต่อไปก็คือ อะไรวะแป๊บ กิโดร่าครับผมจาก Godzilla 2000 Godzilla ทุย Godzilla King of the Monster 2000 อะไรวะ2029ทุย2019ครับผมหรืออสูรซีโร่ครับผมที่ คนเรียกครับผมตัวนี้ เดี๋ยวพบเจอในน้ำแข็งไอแอนตาร์กติกาครับผมซึ่ง ก็มีพวก มันชื่ออะไรนะ ไอพวกนั้นอะที่ใช้ ออก้าผมเปิดเรียกกิโดร่าออกมาแล้วก็ กิโดร่าก็แพ้พิกกอนลอยในภาค King of the Monster แล้วก็หัวเอาไปใช้ในภาคของ Godzilla vs Kong ทุกคนน่าจะรู้ครับผมว่าคืออะไร เป็นไงกูสาระเยอะไหม ตัวนี้ก็สามารถ พ่น พ่นไฟ Energy Burn ครับผมแล้วก็สามารถบินได้แล้วก็เรียกพายุฟ้าได้ผมไอ้ในหนังนะแต่ในเกมนั้นได้เปล่า ก็ถ้าปล่อยพลังแล้วจะมี ไฟครับผมคล้ายๆเหมือนก็จิครับผมที่ต่อไปก็คือ อะไรวะเนี่ย ซี ก้าอะไรอย่างผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห มันคือตัวอะไร มันคือตัวอะไร อ๋อมันคือแมงมุมปลาหมึกครับผมก็แต่ตัวนี้จะเห็นใน ตอนจบ ตอนที่ก็อดซิลล่าชนะแล้วผมแล้วก็ไอตัวนี้ก็มาก้มหัวครับผมซึ่งผมไม่รู้คือตัวอะไรครับผมแต่ ตัวเป็นโคตรใหญ่เลย ตัวนี้ก็ออก้าเรียกออกมาครับผมพวกโจนาดเรียกออกมาครับผม ต่อไปก็คือตัว เฮีย อ๋อมึงต้องมีควันทุกตัวเลยใช่ไหม <laughs> อ๋อไอตัวนั้นครับผมที่เห็นในตัวอย่างครับผมที่มี ผมไม่รู้คือตัวอะไรนะแต่ว่าตัวนี้ผมไม่รู้สามารถทำอะไรได้แต่ตัวค่อนข้างใหญ่ครับผม ก็ถูก เครื่องออก้าเรียกมาเหมือนกันครับผมก็คือก็ไอทุยก็สลาอะไรคองครับผม คองที่มีขวานครับผมโอเค ก็นี่คือคองใน Godzilla vs Kong ซึ่งคองได้ เอา ไอ้ไม้เหี้ยเนี่ยไอ้ไม้ที่คีบกับ ไอ้ของก๊อตอยู่คล้ายๆของก๊อตนะครับผม มันคือเข่าเว้ยมันคือเข่าของไททันตัวอื่นเว้ยแล้วก็ไอ้ เนี่ยครับผมที่เป็นคล้ายๆเหมือนคีบก็อดซิลล่าที่ดู Atomic Breath ครับผมมันคือแบบยังไงอ่ะเป็นพลังที่แบบไม่มีวันหมดสิ้นครับผม โอเคกู spoil หมดเปลือก ต่อไปก็คือ ก็เอ้ยทุยของที่มีพลังของที่มีขวานที่มีพลังของก็อดซิลล่าครับผม โอเคตัวนี้ก็ มันจะมีพลังขวานของก็อดซิลล่าคือ ก็มีไอ้ก็คือขวานของก็อดซิลล่าครับทุยขวานของคองเนี่ยครับผมมี ได้ดูดซับพลังของก็อดซิลล่าไปแล้วครับผม Atomic Breath นะ ก็ จะทำให้แรงขึ้นนะครับผมต่อไปก็คือ Monarch Turret คืออะไร อ๋อมันคือป้อมปืนครับผม ป้อมปืนโมนาด โอเค นี่ก็คือ Monarch Soldier ครับผมก็คือทหารของโมนาด นี่ก็คือโอ้โห มูโตผมจากภาคก็อดซิลล่า2014ครับผมเป็นตัวเมียครับผมที่ดูดที่กินพลังงานนิวเคลียร์เป็นอาหารครับผมตัวนี้ เป็นตัวที่ก็อดซิลล่าก่อคอนก็ ง่ายป่ะวะ มีพลังคลื่นแม่เหล็ก นะครับผมก็คือแม่คือแรงเหลืองทุยแรงเหวี่ยงแม่เหล็กไฟฟ้าก็คือทำให้ไฟฟ้าดับหรือว่าเขาเรียกว่าคือ EMP ของไททันตัวนี้ครับผม โอเคครับผมต่อไปก็คือมูโตพรามแปลว่าอะไรวะ ดูก่อนนะ โอเคก็คือ อ๋อ เป็นมูโตตอนที่จบของ Godzilla vs Kong ครับผมก็คือน่าเป็นตัวแม่สุดเลยครับผมเฮ้ยไม่ใช่ Godzilla vs Kong ดิ Godzilla of King of the Monster ครับผมก็คือตอนจบ ซึ่งตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามีพลังอะไรได้ครับผมแต่ว่าน่าจะเหมือนตัวเก่าก็คือ แรงเหวี่ยงแม่เหล็กไฟฟ้าแต่ตัวมันดูน่าจะพัฒนาขึ้นนะเนี่ย อ้าว โอเค ต่อไปก็คือ Godzilla 2021 ครับผม แป๊บเดี๋ยว Godzilla ตัวนี้ก็ ถ้าอยู่ในน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมอยู่ก็ให้ โอเคครับผม อ้าวจะยืนทำเหี้ยอะไรล่ะ อย่าบอกทำเหมือน Godzilla vs Godzilla King of the Monster อะ โอเค ดูครับผม แล้วถ้า มีพวกศัตรูอะไรอยู่ใกล้เหมือน คีบหลังครับผมเขาจะมีโปร่งแสงอ่ะไม่ต้องอ่ะโปร่งแสงเลย นั่นแหละครับผมเขาจะโปร่งแสงให้ครับผม ก็ Godzilla ตัวนี้สูง เยอะมากเลยครับผมก็มี พลัง Atomic Breath ครับผมที่รุนแรงขึ้นกว่าภาคก่อนๆก็คือ ภาคก่อนๆก็เป็นละอองอ่ะ Godzilla ตัวนี้ก็ เอ้ยอะไรวะผมลืมละ เมื่อกี้แม่แหลกก็มีพลัง Atomic Breath ที่แรงขึ้นครับผมจากภาคก่อนๆก็คือได้ ดูดซับพลังของ นิวเคลียร์ที่ดร.ซิริซาวะ ปล่อยให้มันจะอ้าปากน้ำไม่ได้ แต่ร่าง Burning ผมรู้สึกว่าไม่มีนะครับผม แล้วก็ภาค King Kong เอ้ยทุย Godzilla vs Kong จะเป็นภาคสุดท้ายที่ Godzilla จะได้ออกมาโลดแล่นใน Legendary ครับผม เพราะทางโตโฮ หมดสัญญาเอ้ยทุยทาง Legendary หมดสัญญากับโตโฮแล้วครับผม ลาก่อนนะพี่ก๊อต <laughs> ลูกพ่อ โอเคตัวต่อมาคือ Warbat ครับผมตัวนี้เป็นตอนที่คองไปลงในโอ้โหน่ากลัวใช่ไหม ลงใน Hollow Earth ครับผมไปเอา ขวานครับผมก็มีเจ้าตัวนี้ครับผม มาขวางไว้ครับผม Warbat ก็คือเป็นงูผสมค้างคาวครับผม เป็นตัวที่กูเกลียดที่สุดด้วย ก็ สามารถบินได้ด้วยครับผมเท่าที่ผมรู้นะเจอใน Hollow Earth หรือโลกกวงนั่นเองครับผมโอเค นี่คือเอตอนหาของเอเปกครับผมอันนี้คืออะไร Titan Reactor นะ มันคืออะไร ฮะ มัน คืออะไร นะผมอยากรู้ว่ามันคืออะไร คืออะไรอ่ะ เอ้า Titan Reactor อ่ะนี่ต่อไปก็คือคองเอ้ยคองกับก็อดซิลล่าครับผม คืออะไร ซาไล คืออะไร เพื่อ ไม่ตีก็อดซิลล่าอะไรอย่างงี้เหรอครับ ผมไม่รู้คืออะไรนะ เดี๋ยวค่อยไปหา search อีกที แล้วมาดูตัวต่อมาเลยครับผม ต่อไปก็คือ มังคีเลยอัดเบียก โอเคครับผม มันจะโผล่มาจากดินแกโอ้โหแล้วมีควันทุกตัวเลยไง มันคือ ตัวอะไร รูปร่างเหมือนไดโนเสาร์ผสมกับ ตัวอะไรสักอย่างไปดีกว่า นี่ต่อไปก็คือ Skull Crawler Skull Crawler อ๋อตัวลูกครับผม Skull Crawler ตัวลูก ตัวมันดูเล็กๆเนาะ ต่อไปก็คือ Apex ป้อมปืน Apex โอ้โห เฮ้ยใจเย็นแม่ นี่ ต่อไปนี่ครับผม ของเด็กครับผม นี่ spoil ครับผม มา ก็อดซิลล่า นี่คือเมกาก็อดซิลล่าครับผม โอ้โห ปรากฏตัวใน Godzilla vs Kong ครับผม มีพลังทำลายล้างที่อันแรงกล้าครับผม ควบคุมโดยด็อกเตอร์ไม่ใช่ด็อกเตอร์เด็กลูกของซาริซาวะครับผม ก็คือแรงก็มีพลังหมัด punch ครับผม โอเค ไปซะมึง <laughs> ต่อไปก็คือมอทราจาก Godzilla King of the Monster ครับผม โอ้ดีไซน์ก็สวยเนี่ยอ้าวแค่เนี้ย ต่อไปก็คือโรแดนจาก Godzilla King of the Monster เช่นเดียวกันครับผม ต่อไปก็คือ Holy Tiger ซึ่งคือตัวเหี้ยกูไม่รู้จัก มันคือ ไปแล้วครับ โอ้โห ขึ้นสูงชิบหายเลย เกมเริ่มแหลกแล้ว โอเคครับผม อันนี้ก็มาเหลือตัวสุดท้าย ไอ้สองตัวสุดท้ายก็คือ นี่คือ Skull Devil คือตัวอะไรไม่รู้ แต่กูอยากดู มันก็คือ Skull Crawler ไม่ใช่เหรอ น่าจะลูกมั้ง แต่ก็คือเบฮิมอสครับผม มา โอ้ ไอ้เชี่ยใครมาตีเหี้ยข้างหัวกู โอเคครับผม โอเคนะครับ เป็นไงบ้างครับผมกับ แอดออนตัวนี้ครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ครับผม ฝากกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับผม ก็ต้องการอะไรอีกก็เว้นไม่ได้ครับผม และอย่างหนึ่งถ้าช่วงนี้ผมว่างบ่อยนะครับผม ก็ไม่ได้เจอกันนานก็ แค่นี้ครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ผมลืมวิธีรีวิวหมดแล้วครับผม ลืมดูคลิปตัวเอง ก็ สำหรับนี้ขอบคุณนะจ๊ะ Bye bye see you again goodbye.